สวัสดีครับ พบกับภูกันฟาร์มอีกหนึ่งคลิปนะครับผม คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาย้ายผึ้งนะครับเข้าบ้านสวนนะครับผม ตรงนี้เป็นบ้านสวนนะฮะว่าอ่าเห็นพี่เขาแจ้งว่าผึ้งเข้ามาอยู่ตู้เสื้อผ้า พี่เขาก็กลัวผึ้งต่อยหลานนะครับเพราะต่อยเด็กนะครับ เพราะว่ามีเด็กด้วยผึ้งมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับผมเข้ามามาฝูงใหญ่เลยนะครับผม แต่ทีนี้พี่เขาจุดธูปครับผมจุดธูปไล่ไปแล้วล่ะ ทีนี้เดี๋ยวไม่รู้ไม่แน่ใจว่าอยู่ไม่อยู่นะครับผม ผมกลัวว่าถ้าเป็นการจุดธูปแล้วเนี่ยผึ้งจะหนี นะครับผึ้งจะหนีเพราะว่าผึ้งเขาจะเหม็นควันเหม็นเหม็นอ่าควันธูปอะครับเขาก็จะหนีนะฮะเดี๋ยวให้ไงเราไปดูกันครับว่า ผึ้งเนี่ยยังอยู่อยู่ไหมถ้าอยู่ผมก็จะจับลงกระถาง เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมกล่องผึ้งมาครับว่าอ่าฉุกละหุกนิดนึงนะครับว่ากล่องผึ้งที่มีอยู่เดิมเนี่ยก็ ผึ้งก็เข้าไปอยู่เรียบร้อยหมดแล้วเออพอดีผมทำกระถางไว้สองอันพอดีเลยกระถางเออปลูกต้นไม้อะครับ ก็เลยว่าจะ จับลงกระถางเลยนะครับ ลองดูว่าจะได้ไหมนะครับ หรือว่าผึ้งเขาจะอยู่ไหมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน น้องเก่งมาจะพาไปดูผึ้งนะครับ ว่าผึ้งที่เขามาเกาะอยู่ตรงเนี้ยเกาะอยู่แบบไหนยังไงนะครับผึ้งเป็นผึ้งโพรงนะครับผมวันนี้ว่าจะมาจับไปจับลงเอกระถางเลี้ยงนะครับผมไปน้องเก่งพาอาแลมไปดูหน่อยครับลูกไป โอเค นี่ครับโอ้โหวันนี้ไม่ธรรมดานะครับผมมา ในชุดไดโนเสาร์หรือเปล่าลูก ไป ตามเลยนะครับเป็นบ้านสวนนะครับผม โอเค ครับ โอเค ไหนน้องกิ่ง
อยู่ตรงนี้
อ๋อยังอยู่ตรงนี้เหรอคะอ่าโอเคเดี๋ยวอาแรมขอดูหน่อย อ่า เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะครับไม่แน่ใจว่า จะอยู่หรือเปล่าผมกลัวหนีครับเพราะว่าเนี่ยฮะ เนี่ยครับ รอยอ่าขี้ธูปนะครับที่พี่เขาจุดไล่ตั้งแต่เช้านะครับเพราะว่าเขาเขากลัวต่อยหลานนะครับ นะฮะ นะครับ เดี๋ยวนะไปดูกัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เออ แป๊บนึงนะครับ
อยู่ข้างล่างด้วยค่ะมันมี
ครับเหลืออยู่นี่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวครับ แสดงว่าหนีไปแล้วครับผม หนีออกไปแล้ว ถ้าลักษณะนี้ผึ้งหนีเนี่ยเขาจะออกไปอยู่ รอบๆบ้านสวนนี่แหละครับผม เขาจะไปเขาจะไปเกาะอยู่อ่าน่าจะส่วนมากก็ถ้าเป็นสวนอย่างเงี้ยจะอยู่ต้นไม้ครับผม อยู่ต้นไม้แล้วก็ รอหารังใหม่อยู่นะครับ หาสถานที่ทำรังใหม่อยู่ ไปเดี๋ยวไปเดินดูสำรวจอ่าด้วยกันครับผม นี่ครับ พื้นที่ พื้นที่รอบๆเป็น เป็นสวนยางนะครับผมเป็นบ้านสวนครับเป็นสวนยางนะครับ อ่าตอนนี้ น่าจะดูง่ายอยู่หรอกครับ เพราะว่า อ่าต้นยางนี้ใบเริ่มเขาเริ่มร่วงแล้วฮะ ไปเดี๋ยวเดินไปดูด้านนี้กันครับ เรามีคนพา นำด้วยนะครับผม
ใจมาเที่ยว
เจ้าของสวนครับผม อืม โอเค โอ้ ท่านผู้ชมครับ เจอแล้วครับผม อ่าอยู่ไม่ไกลจริงๆครับผม
ไง
อ่าไหนน้องเก่งเห็นเห็นย่างเห็นเหมือนกันไหมอ๋อโอเค พอดีมันดูง่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าสวนยางเนี่ยอ่าต้นยางอย่างที่บอกครับใบเขาร่วงเขาก็จะเขาเกาะอยู่เขาจะเราจะมองเห็นง่ายครับแม้ระยะไกลนะครับเพราะว่าเขาจะ เกาะเป็นก้อนนะครับดำๆแต่เราสังเกตได้เลยนะครับสังเกตง่ายเลย นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ อ๋อ รังใหญ่ใช้ได้นะครับไอประชากร เขาใช้ได้เลยครับผม ครับเนี่ยฮะ ครับ เนี่ยผึ้งก็จะ เขาก็จะหารังใหม่ที่ใกล้แหล่งอาหารนะครับใกล้แหล่งน้ำครับส่วนนี้ค่อนข้างจะก็จะหลากหลายมีพวกต้นกระท้อนนะครับผมมีต้นมะม่วงอะไรต่างๆ
ใกล้กับน้ำต้นมะนาว
ต้นมะนาวด้วยใช่ถ้าเพื่อนๆเจอผึ้งอยู่มาอยู่แบบนี้นะครับถ้าอยู่ต่ำๆนะครับเราสามารถ จับลงกล่องได้นะครับผม แต่เราแต่ผมประเมินดูแล้วครับกิ่งยางเนี่ยเขาเขาเกาะกิ่งที่โน้มไปนะครับกิ่งเล็กนะครับเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากระถางเนี่ยครับวางล่อนะครับผม วางล่อไว้ใกล้ๆนี้แหละครับ ห่างจากรังเนี่ยประมาณ ประมาณสักอ่าร้อยกว่าเมตรนะครับผม วางดักล่อไว้ดูนะครับว่าผึ้งเขาจะจะมาอยู่ไหมนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ครับผมถ้าถ้าเขาเจอรังที่เหมาะสมนะเขาก็จะย้ายไปอยู่ทันทีเลยนะครับ ไม่เกินวันสองวันนะครับไปเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเอากล่องผึ้งเนี่ยนะครับ เอากระถางที่ล่อผึ้งเนี่ยครับมาวางไว้นะครับผม ว่าผึ้งเขาจะมาอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับไปครับผมเพื่อนๆครับนี่ครับเป็นอ่าผมได้ทำกระถางนะครับ จริงๆไว้เอาไว้ล่อครับ ผมล่อผึ้งได้นะครับ เป็นกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ผมก็ทาฟีโรโมนนะครับผมนะครับ แล้วก็ไอตัวอุดตรงนั้นนะครับ อุดก้นกระถางผมใช้เป็นดินเหนียวนะครับ ผมดินเหนียวปั้นนะครับ แล้วก็ส่วนฝาเนี่ยจะเป็นฝาไม้นะครับ ผมฝาไม้ปิดไว้นะครับ ผมอ่าฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าผึ้งที่เขากำลังหารังใหม่เนี่ยเขาจะตัดสินใจเลือกมาอยู่กระถางของเราไหมนะครับ ผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ แต่เปอร์เซ็นต์ก็พอมีครับผม เพราะว่าอ่าผึ้งเขาหารังใหม่ด้วยพอดีนะครับผมใช่แต่ถ้าเป็นไปวางไว้ทั่วไปเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาหน่อยครับผมใจเย็นๆนะครับผม
นี่ไงบินมาตอมด้วย เนี่ย
เนี่ยครับเพื่อนๆฮะเนี่ยเนี่ยฮะเมื่อกี้น้องกิ่งบอกว่าเห็นตัวผึ้งด้วยจริงๆด้วยครับผมคือเขาคือผึ้งเขาแคว้งนะครับผมเขาก็จะบินสำรวจไปทั่วเลยนะครับ ว่าอันไหนที่พอจะทำรังได้นะครับผมนี่ครับเราทำทางเข้าออกของเขาไว้อย่างนี้ให้นะครับผม
เนี่ยบิน
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวขอวางเลยครับผมเผื่อผึ้งเขาตัดสินใจมาอยู่นะครับ
เนี่ยบินมาตอม
นี่นะครับผมเมื่อกี้ได้จัดแปลงสถานที่วางกระถางนิดนึงนะครับผมคือพื้นเมื่อกี้พื้นเขาไม่เรียบนะครับ แล้วเขามีมันจะโยกนะครับผมตอนนี้ก็ไม่โยกละนะครับ ก็วางไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไอ้เอาอันนี้ไว้หน่อยนึงนะครับทางให้มันมืดเนาะให้เขาหน่อยนึงนี่นะฮะนี่ครับวางไว้อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าผึ้งรังเนี่ยครับเขาจะตัดสินใจมาอยู่ไหมนะครับผึ้งเป็นผึ้งที่กำลังหารังพอดีนะครับมาดูกัน
นี่ไงบินมาแล้ว
นี่ครับผมเพื่อนๆฮะนี่นี่ฮะนี่ครับนี่ครับผมเห็นตัวผึ้งครับ
ไปแล้ว
อ้าวไปละคือผึ้งเข้ามาสำรวจอยู่แถวนี้ให้เห็นเห็นบินอยู่ตัวสองตัวนะครับผมก็เลยว่าอ๋อตรงนี้น่าจะทำเลดีนะครับ ก็หวังว่าผึ้งเขาจะมาสำรวจแล้วก็ตัดสินใจย้ายมาอยู่ครับผม
ตรงทางเข้านะคะ เปิดเลย
เห็นบอกคู่ลงแล้วหนี เห็นอยู่บ่แก
เอานี้นี้ไป
เห็นอยู่บ่แกเห็นแล้วป่ะ
เห็น เห็น เห็น